เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีตัดต้นหอมไปทานนะคะ แล้วก็ทำยังไงต่อนะคะ หลังจากที่เราตัดต้นหอมไปทานแล้วนะคะ เราจะได้มีต้นหอมไว้ทานตลอดนะคะ วิธีนี้ค่ะ เราได้ทำการตัดต้นหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือผลผลิตที่เราได้นะคะ ทั้งต้นหอมแล้วก็ผักกาดนะคะ เราก็จะใช้ใบกระถินนะคะ มาโรยบางๆคุยแปลงผักแทนฟางนะคะ ถ้าใครมีฟางก็ใช้ฟางก็ได้ค่ะ โรยปิดตอของต้นหอมบางๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายไปเอง หรือว่าใครจะใช้ใบกระถินแห้งมากอง แล้วก็เอาใบกระถินแห้งไปโรยก็ได้นะคะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างค่ะ ทั้งแบบสดและแบบแห้ง
ถ่ายเจ้าหญิงกบถ่าย
เราก็จะพามาชมแปลงผักวันนั้นที่เราได้พามาชมรอบบ้านนะคะ ก็นี้ก็คือแปลงผักกาดของเรานะคะ นี่ปลูกไว้แล้วข้างล่างก็เป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่แล้ว รอบรั้วนั่นก็เป็นเม็ดกระถินนะคะ ก็อีกหน่อยก็จะมีกระถินไว้ใช้สำหรับวางบนแปลงผักเนี่ยค่ะ แทนฟางได้ค่ะ เป็นวัสดุด้วย เป็นรั้วด้วย ทานได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่ผักชีของเราเริ่มงามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ตอนโตให้ดูคือมันสวยมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นไอเดียสำหรับปลูกผักรอบบ้านนะคะ ใครอยากลองดู ใครอยากลองทำตามดูก็ได้นะคะ อันนี้หมาคุยนะคะ เลยไม่ค่อยขึ้น อันนี้ขึ้นใหม่ๆก็จะสวยมากเลยเห็นไหมคะ รั้วกระถินของเรา อันนี้ก็คือต้นหอมนะคะ ที่เราปลูกนะคะ แล้วก็ใช้ใบกระถินโรยบางๆข้างบน นี่ค่ะ ใบกระถิน ทุกคนจำต้นหอมที่เราปลูกวันก่อนได้ไหมคะ ก็นี่ก็คือหน้าตาต้นหอมที่เราปลูกไว้วันก่อนนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ก็ใช้ใบกระถินคลุมแทนฟางด้านบนเหมือนกัน เห็นไหมคะ ว่าเวลาใบกระถินเวลาเขาย่อยแล้ว ใบของต้นหอมก็จะโผล่มาแบบนี้นะคะ สามารถใช้แทนฟางได้ดีค่ะ บางคนไม่มีฟางนะคะ ก็ใช้ใบกระถินแทนได้เลย นี่ผักของเราเริ่มงามแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็เป็นไอเดียปลูกผักแบบง่ายๆนะคะ มีวัสดุอะไรก็ใช้จากสิ่งที่เรามีนะคะ ให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพดีโชคดีกัน